ความเคลื่อนไหวการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ในวันนี้ครับวันนี้เรื่องสำคัญก็คือในที่ประชุมมีมติถอนร่างพระราชบัญญัติการประกอบสถานธุรกิจบันเทิงภายในประเทศไทยแบบครบวงจรนะครับหรือว่า Entertainment Complex ออกจากการพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรออกไปก่อนครับโดยมองว่าจะได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการไปชี้แจงทำความเข้าใจกับภาคประชาชนเพิ่มเติมครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับก็คือเรื่องของแนวทางการลดค่าครองชีพของประชาชนผ่านโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดทั้งสายซึ่งจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับโดยสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ก่อนโดยจะครอบคลุมโครงการรถไฟฟ้าในทุกเส้นทางทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งก็จะเป็นการจูงใจให้ประชาชนหันมาใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นด้วยซึ่งวันนี้นะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในเรื่องของค่าโดยสารรถไฟฟ้าทุกสายไม่เกิน ยี่สิบ บาทตามนโยบายของรัฐบาลที่กระทรวงคมนาคมเสนอแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐที่ต้องการจะลดค่าครองชีพให้ประชาชนทุกมิติซึ่งนโยบายนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นว่าจะมีผู้โดยสารหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นกว่าเดิมโดยได้เตรียมจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งจะเริ่มดำเนินการพร้อมกันในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป สำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนครับที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็คือจะต้องยืนยันตัวตนเฉพาะบุคคลที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นโดยต้องระบุเลขที่บนบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักซึ่งสามารถที่จะจ่ายค่าโดยสารผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือแม้แต่บัตรโดยสารเติมเงินหรือว่า Rabbit Card ที่เคยลงทะเบียนเอาไว้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งบัตรที่ได้รับการยืนยันการลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์แบบอัตโนมัติทันทีที่ใช้งานซึ่งก็จะครอบคลุมทั้งโครงข่ายรถไฟฟ้าบนดินและระบบใต้ดินในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งประกอบไปด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวสีทองสีเหลืองสีชมพูสีน้ำเงินสายสีม่วงสีแดงรวมไปถึงสาย Airport Rail Link ด้วยนะครับ ซึ่งการใช้บริการในรูปแบบบัตร Rabbit Card หรือว่าบัตรเติมเงินจะใช้ได้เฉพาะสายสีเขียวสีทองสีเหลืองและสายสีชมพู ส่วนบัตร อี เอ็ม วี Contactless หรือว่าบัตรเครดิตของทั้ง Visa Mastercard ที่สามารถใช้บัตรเครดิตไปแตะที่บริเวณทางเข้าก็สามารถที่จะขึ้นรถไฟฟ้าได้ตรงนี้จะสามารถใช้กับรถไฟฟ้าใน หก สายนะครับก็คือสายสีแดงน้ำเงินม่วงชมพูเหลืองแล้วก็สาย Airport Rail Link ครับซึ่งก็จะได้สิทธิ์ในโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดทั้งสายด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าในอนาคตครับจะมีการเปิดระบบเพิ่มขึ้นก็คือระบบสแกน คิว อาร์ Code ผ่านโทรศัพท์มือถือทดแทนการใช้บัตรเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ประชาชน โดยอัตราค่าโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายนี้ก็จะครอบคลุมโครงข่ายเส้นทางรถไฟฟ้าทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลรวม สิบสาม เส้นทาง ระยะทางประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สถานีครับ ขณะที่แนวทางการชดเชยค่าโดยสารในส่วนนี้ก็จะมาจากกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมหรือว่าแหล่งเงินอื่นที่มีความเหมาะสมซึ่งภายในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการนี้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมก็สามารถที่จะใช้ บริการค่าโดยสารใหม่ได้เลยทันทีครับซึ่งในช่วงเวลานี้ก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมให้ระบบโครงข่ายมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนี่ถือว่าเป็นข่าวดีครับสำหรับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่จะได้ใช้บริการรถไฟฟ้าทั้งบนดินและก็ใต้ดิน ยี่สิบ บาทตลอดทั้งสาย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับที่ประชุมครม.ก็มีมติเห็นชอบในการถอนร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรออกจากการพิจารณาในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่กระทรวงการคลังเสนอเพราะว่าเพิ่งมีการแต่งตั้งครม.ชุดใหม่ประกอบกับร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวยังมีหลายประเด็นที่เชื่อมโยงกับภาคสังคมและต้องให้เวลาในการที่ให้หน่วยงานต่างๆไปชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนเพิ่มเติม สำหรับร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนั้นมีสาระสำคัญก็คือแนวทางการกำหนดให้มีการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงในประเทศไทยที่มีพื้นที่คาสิโนไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่ทั้งหมดมีกลไกที่สามารถดำเนินการผ่านคณะกรรมการสองระดับก็คือคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรกับคณะกรรมการบริหารสำนักงานควบคุมการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรและก็จะมีอีกหนึ่งหน่วยงานครับก็คือสำนักงานควบคุมการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเป็นหน่วยงานด้านธุรการที่มีอำนาจในการกำหนดหลักเกณฑ์การอนุญาตรวมไปถึงมาตรการควบคุมกำกับดูแลการประกอบธุรกิจให้เป็นไปตามมาตรฐานและเหมาะสมกับสถานการณ์ ส่วนอีกหนึ่งวาระครับที่เข้าสู่การหารือในที่ประชุมครม.วันนี้แล้วก็มีมติเห็นชอบก็คือโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนโดยมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้แล้วก็ได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรวมไปถึงสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลไปหารือร่วมกันเพื่อกำหนดระยะเวลาในการดำเนินโครงการเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เป็นโครงการที่สืบเนื่องมาจากโครงการที่ผ่านมาที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ